สวัสดีครับผมจัดส่ง รอบบ่ายนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่เป็นรุ่นที่สวยที่สุดแล้วก็แรงด้วยและแม่นด้วยนะฮะเป็น เอ็ม ทู นะครับ เอ็ม สอง นะครับของ KING ARMS นะครับสุดยอดนะครับผมเป็นปืนแก๊สระบบแก๊สคาร์บินนะฮะไม้แท้นะผมสุดยอดสวยงามมาก นะครับผมอันนี้โปรโมชั่นด้วยนะฮะช่วงนี้ลูกค้าได้โปรโมชั่นไปเลยนะครับผมก็นี่ไปเลยแถมเป็นปืนแก๊สเนาะแถมแก๊สหนึ่งกระป๋องนะฮะ ลูกบีสี่พันนัดคุ้มนะครับผมต้องรีบนะครับจะซื้อรุ่นไหน speed loader ก็ให้พร้อมนะฮะข้อสิบแผ่นแจกฟรีซองปืนสั้นอีกโอ้โหคุ้มค่ามากพร้อมส่งฟรีด้วย โอเคนะครับต้องรีบนะครับนี่มีนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับมี magazine หนึ่งอันเนาะหนักมาก อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผม ครับ magazine นี้สุดยอดเลยฮะแรงมากนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมในกล่องนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้ไปไปเลยครับผมทดสอบก่อนเนาะเผื่อมันจะมีปัญหาอะไรก็ นั่นกันได้เนาะเพราะว่า ก็ขอลูกค้าทดสอบไปเลยเพราะว่าวันนั้นก็ทดสอบทีนะทำวิวแต่มันสุดยอดจริง งานดีมากๆนะครับผมตรงนี้ ครับ น่าจับจองมากครับ ครับประมาณนี้อ่ะครับปล่อย ครับ ตัวยี่ห้อดีๆนี่คุณภาพ นี่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมก็ฉีดหน่อย ครับฉีดหน่อยฮะ ว้าวโอเค อันนี้ก็เติมมาแบบนี้เลยนะครับผม เติมแบบอ่า magazine แบบปืนสั้นเลย กับ นี่ครับ ยิงเข้าไปเลย loader นะครับ ยอดนะฮะ นะครับผม เติมไม่เยอะมากนะฮะ <laughs> ยิงได้สนั่นหวั่นไหวแล้วผมว่าโอ้ magazine ยาวมาก โอเคนะครับผม นะครับ สอบยิงเลยเนาะไม่มีอะไร นี่ก็ฉีด ซิลิโคนได้นะครับผม ประมาณนี้ครับฉีดซิลิโคนได้ ครับผม ครับมันเป็นปืนแก๊สเราต้องฉีดเยอะหน่อย โอเคครับจะทำน้องปืนหน่อยครับผมโอเคนะฮะ ทดสอบยิงเลยนะครับผม ต้องเกี่ยวเข้าไปนะครับผมเป็นระบบเกี่ยว ครับนี่ฮะสอบแน่นๆนะฮะคาร์บิน โอ้แรงแม่นสุดยอด แม่นมากสุดยอด นะโบเลย อันนี้เออโอเคก็คงประมาณนี้ฮะก็ครับจะส่งให้นะครับสนใจทักมา <laughs> ก็คงคงจะเป็นประมาณนี้คงไม่ซ้ำค้างสไลด์ครับเป็นครับลืมไปคือจะเป็นรุ่นแบบที่ว่ายิงแบบ blowback นะฮะโอเคนะครับเป็นคาร์บินถ้าสนใจรุ่นไหนก็โปรโมชั่นยังยังใกล้นะครับอีกวันสองวันก็ยังได้มีโอกาสก็สั่งซื้อได้ครับโปรโมชั่นเราแถมเยอะแยะเราแจกรางวัลวันที่หกนะครับขอบคุณครับเลยจัดส่งให้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ